อยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับกัมพูชา นี่ร้านหมูปิ้งใช่ไหม อันนี้หมูปิ้งใช่ไหม หมูปิ้งหรือไก่อ่ะ อันนี้หมูหรือไก่ครับพี่
ไก่จ้ะ
อ๋อไก่ ลูกค้าเยอะมากเลยนะ นั่นแหละ เขามาต่อคิวซื้อกัน ไม้ละเท่าไหร่ครับพี่
ค่ะ
สิบบาทโอ้ไม้เบ้อเร่อเลย นะ เออ นุ่นๆก็เป็นไก่ทอดนะ
ไก่ทอดนี่
ใช่ไหมพี่เป็นไก่ทอดเนาะ
จ้ะ
แล้วตรงนี้ก็เป็นหมูปิ้งมีแหนมย่างด้วยนะหมูย่างแหนมย่าง แล้วนั่นอะไรอ่ะพี่
ไก่ย่าง
อ๋อผู้ผิดไก่ย่าง
นี่ นี่ตรงตับ
อันนี้เครื่องในเครื่องใน
ตับ
อ่าเป็นตับเป็นตับเป็นตับ เออนี่อยู่ในใจกัมพูชานะครับ เขาขายไม้เบ้อเร่อเลยนะไม้ละสิบบาท เดี๋ยวไปดูข้างในที่เขาขาย ร้านเปิดแต่เช้าเลยนะ เออ
ห้าโมง
ห้าโมง
เช้า
ตีห้า
จ้ะที่ห้า
เออ ตีห้าห้าโมงเช้าไปถึงตีห้านะครับ
ห้าโมง
ถึงประมาณกี่โมงครับพี่
นะ
เปิดถึงกี่โมง
เปิด เปิดสิบโมงที่ห้า
ตีห้า
จ้ะ
ตีห้าถึงกี่โมง
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็น
จ้ะ
ห้าโมงเย็นเลยเหรอ
จ้ะ
โอ้โห ห้าโมงเช้า
สิบสองสิบสอง
สิบสองออกถึงเที่ยง
สิบสองชั่วโมง
อ๋อโอ้สองชั่วโมง
มันหนักทำงานสิบสองชั่วโมง
โอ้ขายยาวนานจริงๆอ๋อถ้ามีอะไรด้วยอ่ะตรงนั้นอ่ะ เป็นอ๋อเป็นตูดไก่ใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ
นี่ทุกอย่าง
ขายดี ขายดีมากเลย ให้ดูผู้คนนะแถวนั้น แต่ก็เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นร้านคนไทยนะคนซื้อเยอะมากเลย
ทอดข้าวเหนียว
มีทอดด้วยมีขนมเหนียวเนี่ย ฝั่งเนี้ยก็มีขออนุญาตนะครับ นี่กำลังทอดอยู่เลยตรงเนี้ย เนี่ยเป็นร้านขายดีมากเลย เออมีน้ำพริกด้วย เหมือนจะเป็นเจ้าปลาร้า ปลาร้าบองปลาร้าบอง ก็ขายสิบ สิบบาทเนี้ย นะครับ มีแต่เมนูน่ากินทั้งนั้นเลย ที่ที่เป็นคนกัมพูชาเหรอครับ
จ้ะ
เออ
จ้า
คนกัมพูชา อะไร
ไม่ได้
ร้านอยู่ที่ ที่ประเทศกัมพูชานะครับ
เขาแกเป็นคนไทย
ฮะ
เขาแกเป็นคนไทย
อ๋อเท่าแก่เป็นคนไทย
จ้า
ไหนเท่าแก่ ขายอยู่เหรออ๋อ เท่าแก่เป็นผู้หญิง
นะ
เท่าแก่เป็นผู้หญิงอ่ะ เออนี่น่ากินนะครับเนี่ยเปิดตั้งแต่ตีห้าเลยนะ
จะ
ถึงประมาณห้าโมงเย็น
ห้า ปิดร้านห้าโมงเย็น
โอ้ ร้านนี้ขยันจริงๆ นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในหน่อยซิเป็นยังไง <coughs> เดี๋ยวต้องขออนุญาตเขาหน่อย โอ้มีไก่ปิ้งด้วยขออนุญาตนะครับ นี่ขายไม้ละสิบบาทหมดเลยเหรอครับเนี่ย อันนี้ก็สิบบาท
ไม้ละสิบบาทหมดเลยค่ะมีแหนมไม้ละยี่สิบ
เอ อ อ๋อมีเฉพาะแหนมไม้ละยี่สิบนะครับ ขายดีมากเลยร้านนี้นะครับอยู่ที่กัมพูชานะ โอ้ มีแจ่วเออมีปลาร้าบองมีอะไรด้วยนะครับ เนี่ยก็ขายไม้ละสิบบาทนะ นะครับ นี่บรรยากาศเช้าๆที่ กัมพูชานะครับ ผมก็อยู่กับเชฟเดี่ยวนี่แหละ ที่กัมพูชานะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะ โอ้โหน่ากินจริง